อยากผอมทำตามนี้1เดือนครึ่งผอม3กิโลทำยังไงครับ วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟังใครอยากจะลดน้ำหนักเชิญท่านเอานิ้วแตะในรูกลมๆที่มีรูปอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับจะพาท่านข้ามไปที่หน้าโปรไฟล์ของอาจารย์ในหน้าโปรไฟล์นั้นนะครับไปสังเกตบรรทัดที่2เอานิ้วแตะอีกทีหนึ่งนะครับข้ามมาเป็นเพื่อนกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีรายละเอียดและก็ข้อมูลมอบให้กับท่านนะครับหัวล้านหรือว่าผมบางผมร่วงปรึกษาได้นะครับสำหรับนะครับวิธีการผอมแบบง่ายๆนะครับโดยการปรับพฤติกรรมครับ อย่างแรกเลยนะครับท่านจะต้องรับประทานอาหารเช้าทุกวันนะครับโดยอาหารเช้าของท่านนะครับต้องกินให้อิ่มและเป็นอาหารที่ต้องเลือกสรรหน่อยนะครับไม่ใช่กินอะไรก็ได้นะครับสเปะสปะให้กินอาหารครบ5หมู่มีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเกลือแร่และก็วิตามินนะครับ เกลือแร่วิตามินเอาจากไหนครับเอาจากผักนะครับผักและก็ผลไม้นะครับไขมันเราก็เลือกเอาไขมันดีนะครับเราเวลาเราจะกินอะไรที่มันผัดจะทอดนะครับพวกนี้นะครับก็บอกให้เขาใส่น้ำมันน้อยๆหน่อยนะครับถ้าเกิดกินเป็นอาหารตามสั่งโปรตีนเอาจากไหนครับโปรตีนเอาจากเนื้อสัตว์ครับเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะครับ ก็คาร์โบไฮเดรตก็แนะนำเป็นข้าวกล้องครับข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือไม่ก็ข้าวกข43ถ้าไม่มีนะครับก็เป็นข้าวสวยก็ได้นะครับ มื้อเช้านะครับกิน1ทัพพีครึ่งครับมื้อกลางวันนะครับให้ทานเป็น 80% ของมื้อเช้าครับ มื้อเย็นนะครับให้ทานเป็น 80% ของมื้อกลางวัน ในมื้อกลางวันและมื้อเย็นนะครับอย่าทานให้มันอิ่มแปร่นะครับให้ทานแค่พออิ่มนะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านนะครับ แต่ละวันเนี่ยให้ดื่มน้ำน้ำนี่นะครับผู้หญิงจำไว้เลยครับอย่างต่ำ2ลิตรครึ่งผู้ชาย3ลิตรถึง3ลิตรครึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับก็การพักผ่อนครับ นอนให้ได้นะครับหลับ ภายใน5ทุ่ม นะครับ และนะครับต้องออกกำลังกายครับ สัปดาห์ละอย่างน้อยที่สุดนะครับก็150นาที และระหว่างที่ลดน้ำหนักนะครับเราจะต้อง ท่องเอาไว้ครับว่าเรา มี สัญญากับตัวเองครับว่าเราจะลดน้ำหนัก3กิโล นะครับอันนี้นี่สำคัญมากนะครับต้องสะกดจิตตัวเองเอาไว้นะครับหารูปนะครับที่ท่านนะครับเป็นไอดอลของท่านมาติดทั่วๆบ้านนะครับท่านจะได้เตือนใจท่านไว้นะครับอันนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับส่วนผลไม้นะครับให้ทานเป็นผลไม้ รสนะครับที่น้ำตาลน้อยนะครับเช่นนะครับ แก้วมังกรฝรั่งชมพู่พวกนี้นะครับแตงโมแล้วเวลาทานไม่ได้ทานเป็นจานนะครับให้ทานก็4ชิ้นนะครับ ส่วนขนม กรุบกรอบต่างๆนะครับแล้วก็พวกซีเรียลพวกเครื่องดื่ม ชาเย็นชากาแฟเย็นๆนะครับที่ใส่น้ำตาลเยอะๆชานมไข่มุกเครื่องดื่มชูกำลังน้ำอัดลมเบียร์เหล้าไวน์พวกนี้นะครับลดไปเลยครับถ้าท่านจะลดน้ำหนักนะครับอันนี้นะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะสามารถทำให้ท่าน ลดน้ำหนักได้นะครับเอามาฝากสำหรับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดบันทึกเอาไว้ครับและนะครับแชร์ออกไปให้เพื่อนคอมเมนต์มาคุยกับอาจารย์นะครับถ้าต้องการว่าให้อาจารย์ช่วยท่านเป็นโค้ชลดน้ำหนักนะครับพิมพ์อายุน้ำหนักส่วนสูงของท่านไว้ที่คอมเมนต์นะครับอาจารย์จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับอ้ออย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ